จะทำยังไงให้แฟนเก่าเสียดายที่ทิ้งคุณ ข้อ 1 โสดแล้วต้องสตรองกับอีแค่เรื่องอกหักเนี่ยไม่ถึงกับต้องตายนะคะสาวๆกับอีแค่ผู้ชายห่วยๆที่ทิ้งคุณไปเขาไม่ได้รักคุณแล้วเขาไม่แคร์คุณเขาหมดรักคุณแล้วคุณไม่จำเป็นต้องแคร์เขาเหมือนกันคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟูมฟายร้องไห้เสียใจแล้วก็ปล่อยตัวให้โทรมนะคะแบบว่าไม่ทำอะไรเลยไม่โฟกัสเรื่องงานไม่โฟกัสอะไรเลยนะคะแฟนเก่าคุณเนี่ยเขามองกลับมาเขายิ่งจะสมเพชเวทนาที่แบบว่าหันกลับมองดูมาแล้วว่าดีแล้วที่ฉันทิ้งผู้หญิงคนนี้ไปดังนั้นร้องไห้ได้นะคะต้องรีบปาดน้ำตาให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบเยียวยารักษาแผลใจของคุณเนี่ยให้เร็วที่สุดนะคะให้เขามองกลับมาเนี่ยแล้วให้เขารู้สึกว่าเอ้ยอีนี่มันยังไหวอยู่นี่อีนี่มันยังอยู่ได้ดีอีกนี่อะไรแบบนี้นะคะข้อ2โสดแล้วสวยคุณดูดียังไงนะคะเวลาที่คุณอกหักเวลาที่คุณโสดแล้วเนี่ยคุณต้องทำตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะอย่างเช่นดูแลหุ่นของคุณเนี่ยให้ firm ขึ้นกว่าเดิมอาจจะไปเข้าจิมนะคะทำให้มีกล้ามเล็กๆมีซิกแพคหรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนทรงผมใหม่ก็ได้เคยผมยาวมาตลอดก็ไปตัดทรงผมใหม่ก็ได้นะคะหรือว่าเปลี่ยนสีผมใหม่ทำตัวเองให้สวยอย่าไปโฟกัสแค่เรื่องอกหักนะคะแล้วก็ไอ้ผู้ชายที่ห่วยๆที่เขาเนี่ยทิ้งคุณไปคุณควรโฟกัส ในเรื่องบุคลิกภาพของตัวเองนะคะแล้วก็โฟกัสในเรื่องการหาเงินการทำงานการพัฒนาตัวเองเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะข้อ 3 โสดแล้วมีเสน่ห์ผู้ชายที่ทิ้งคุณไปเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวที่แบบว่ามีในโลกนะคะผู้ชายในโลกนี้มีอีกมากมายดังนั้นสาวๆต้องรู้จักบริหารเสน่ห์นะคะรู้ว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์ตรงไหนนะคะและคุณควรปรับทัศนคติของตัวเองใหม่อย่างเช่นแต่ก่อนนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบคิดลบมองโลกในแง่ลบใช่ไหมคะซึ่งสาเหตุเนี้ยอาจจะเป็นสาเหตุที่แฟนเก่าเขาทิ้งคุณไปก็เป็นได้ดังนั้นสาวๆต้องเปลี่ยนภายในหมดเลยเปลี่ยน mindset ของคุณหมดเลยให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่คิดดีเป็นคนที่จิตใจดีโอบอ้อมอารีนะคะซึ่งเมื่อคุณเปลี่ยนจากข้างในคุณแล้วเปลี่ยน mindset คุณแล้วนะคะวันหนึ่งนะคะคุณจะดึงดูดผู้ชายดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าคนที่ศีลเสมอกันนะคะจะเป็นคนที่อยู่ด้วยกันข้อ 4 โสดเพื่อรอความรักดีๆโสดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาฟูมฟายว่าเอ้ยฉันทำไมถึงโสดทำไมฉันถึงต้องอกหักทำไมเขาถึงทิ้งฉันไปการที่เรา โสดนะคะโสดเพื่อรอคนรักดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะดังนั้นเมื่อโสดแล้วก็ควรที่จะ โฟกัสไปถึงการที่คุณจะทำยังไงก็ได้ให้คุณเนี่ยเจอผู้ชายที่ดีแล้วก็รอคอยจนกว่าคุณเนี่ยจะเจอผู้ชายที่ดีผู้ชายที่ซื่อสัตย์ผู้ชายที่จริงใจผู้ชายที่รักคุณเมื่อนั้นแหละคุณค่อยตัดสินใจที่จะมีคนรักอีกครั้งหนึ่งนะคะและนี่ก็คือจะโสดยังไงให้แฟนเก่าเสียดายที่ทิ้งคุณไปหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมจะต้องทำแบบนั้นด้วยการที่เราเนี่ยทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไปแข่งขันอะไรกับแฟนเก่าแต่เพื่อทำเพื่อความสะใจเล่นๆเท่านั้นเองนะจ๊ะสาวๆให้เขามองดูมาแล้วเขาว่าเว้ย เสียดายจังเลยว่ะที่ทิ้งไปอะไรแบบนี้ลองเอาวิธีการง่ายๆแบบนี้ไปใช้ดูนะคะสาวๆ